สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอนิสายูนุตำแหน่งพนักงานธุรการค่ะ ทำหน้าที่ในการดำเนินรายการค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวไซนะดีแนนักวิชาการสาธารณสุขผู้รับผิดชอบดูแลคนพิการที่ได้รับการจ้างงานจากบริษัทโปรทาจำกัดค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อ ดิฉันคนพิการชื่อนางสุรดา จิรอละค่ะ
ค่ะ ข้อมูลของหน่วยงานนะคะ ชื่อโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบูกิ๊ตหมู่ที่ เก้า ตำบลบูกิ๊ตอำเภอเจาะไอร้อง จังหวัดนราธิวาส สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดนราธิวาสค่ะ เป็นหน่วยงานที่มีวิสัยทัศน์คือ ให้บริการแบบองค์รวมประชาชนสุขภาพดี ภาคีเครือข่าย มีส่วนร่วมในการดูแลสุขภาพ มีพันธกิจคือ ดูแล ป้องกัน รักษา และฟื้นฟูในระดับปฐมภูมิ ที่มีคุณภาพอย่างต่อเนื่อง ให้กับประชาชน เพื่อให้ประชาชนเกิดการมีส่วนร่วม มีสุขภาพแข็งแรง พึ่งพาตนเองได้ ค่ะ ในหน่วยงานตอนนี้มีมีคนพิการจำนวนหนึ่งคนค่ะ จ้างงานในตำแหน่งผู้ช่วยพนักงานบริการสุขภาพ ทำหน้าที่ลงทะเบียนและคัดกรองแรกรับของผู้มารับบริการ วัดสัญญาณชีพ สอบถามอาการเบื้องต้น ช่วยเหลืองานเจ้าหน้าที่ ลงพื้นที่เยี่ยมบ้านพร้อมกับเจ้าหน้าที่และดูแลทำความสะอาดภายในหน่วยงานค่ะ แนวทางการพัฒนาคนพิการ
ก็คือจะมีการส่งเสริมให้คนพิการเข้ารับการอบรมด้านความรู้สุขภาพต่างๆ เพื่อนำความรู้มาปฏิบัติในการทำงาน และสามารถเป็นผู้นำหรือแกนนำในการให้ความรู้แก่ผู้มารับบริการได้ค่ะ
ก่อนมีคนพิการมาทำงานในหน่วยงานค่ะ
หน่วยงานก็จะขาดบุคลากรหรือคนทำงานในจุดคัดกรองแรกรับค่ะทำให้เกิดความล่าช้าผู้มารับบริการต้องรอเจ้าหน้าที่ค่ะ
หลังมีคนพิการเข้ามาทำงานในหน่วยงานค่ะ
ก็ทำให้เกิดความรวดเร็วในการให้บริการมากขึ้นค่ะ ก็จะมีคนพิการซึ่งทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยพนักงานบริการสุขภาพประจำอยู่จุดคัดกรองแรกรับค่ะ เมื่อมีผู้มารับบริการก็จะได้รับการคัดกรองและวัดและวัดสัญญาณชีพทันที ไม่ต้องรอเจ้าหน้าที่และกะดาขออนุญาตเรียกสรรพนามคนพิการสั้นๆว่ากะดานะคะ กะดาจะมีการสอบถามพูดคุยสื่อสารเป็นภาษาท้องถิ่นกับผู้มารับบริการทำให้ผู้มารับบริการรู้สึกเป็นกันเอง เข้าใจง่าย อีกทั้งกะดายังได้รับมอบหมายให้ช่วยดูแลความสะอาดภายในหน่วยงาน กะดาก็มีความยินดีไม่เคยแสดงความไม่พอใจให้เจ้าหน้าที่ได้เห็น กะดาสามารถรับผิดชอบงานของตนเองได้ดี และช่วยเหลืองานเจ้าหน้าที่ตามวันคลินิกต่างๆได้อย่างดีค่ะ
คุณค่าที่เกิดขึ้นค่ะ
หนึ่งก็คือการที่หน่วยงานได้บุคลากรคนทำงานเพิ่ม และหน่วยงานไม่ต้องจ้างลดภาระค่าใช้จ่ายในหน่วยงานในในการจ้างงานค่ะสองก็คือเกิดความรวดเร็วในในระบบการทำงาน คนพิการสามารถช่วยเหลืองานเจ้าหน้าที่ได้ตั้งแต่คัดกรองแรกรับและช่วยเหลืองานอื่นๆในหน่วยงานเพื่อให้งานแล้วเสร็จตามที่กำหนดได้อย่างดีค่ะ และจากการสอบถามผู้มารับบริการคือชอบกะดาที่มีความขยันและใส่ใจต่อต่อผู้มารับบริการทุกครั้งค่ะ
ค่ะ ซึ่งถือว่าการจ้างงานของคนพิการไม่เพียงแต่เป็นการพัฒนาตัวเองของคนพิการเท่านั้นแต่ยังเป็นการพัฒนาระบบการทำงานของหน่วยงานด้วยค่ะ เพราะเพราะเราเชื่อว่าคนพิการมีศักยภาพในการทำงานไม่แพ้คนทั่วไป หากได้รับโอกาสที่เหมาะสมค่ะ ไปก็เกี่ยวกับข้อมูลของคนพิการนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสุรดา จิรอละอายุ สี่สิบสี่ ปีค่ะ อยู่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยสี่สิบทับสี่ หมู่หนึ่ง ตำบลบูกิต อำเภอเจาะไอร้อง จังหวัดนราธิวาสค่ะ มีความพิการด้านการเคลื่อนไหว ได้รับการจ้างงานในตำแหน่งผู้ช่วยพนักงานบริการสุขภาพค่ะ มีหน้าที่รับผิดชอบคือ มาตอนเช้าเปิดประตูรั้วทำความสะอาดหน่วยงาน ล้างห้องน้ำ ลงทะเบียนและคัดกรองผู้มารับบริการ ช่วยเหลืองานเจ้าหน้าที่ที่คลินิกในแต่ละวันค่ะ
ชีวิตก่อนที่กาดาจะได้รับการจ้างงานที่นี่ค่ะ
จากแต่ก่อนต้องออกต้องออกไปหางานทำไกลบ้านที่กรุงเทพทำให้ดิฉันต้องห่างจากลูกๆทั้งสาม โดยให้ลูกอยู่ลำพัง ให้แม่ช่วยดูแลกว่าจะได้กลับนานๆครั้ง
ชีวิตหลังจากกาดาได้รับการจ้างงานค่ะ
ดิฉันรู้สึกขอบคุณโอกาส และในการจ้างงานครั้งนี้มากๆค่ะทำให้ดิฉันได้กลับมาทำงานที่บ้าน ไปเช้าเย็นกลับ สามารถได้อยู่กับลูกๆ ได้ดูแลแม่ ซึ่งท่านก็อายุมากแล้ว ควบคุมอาหารการกินของท่านได้ อีกทั้งสามารถพบปะกับเพื่อนๆ และได้เข้าร่วมกิจกรรมในชุมชนได้ ได้ส่งเสียค่าเล่าเรียนให้ลูก และมีการออมไว้ในยามจำเป็น สุขภาพแข็งแรงสามารถทำงานราบรื่นได้ค่ะ
คุณค่าที่ได้รับจากการได้ทำงานค่ะ
ทำให้ดิฉันมีรายได้หลัก และสามารถช่วยส่งเสียค่าเล่าเรียนให้ลูกๆ ได้ทำงานใกล้บ้าน ได้อยู่บ้าน พร้อมหน้าพร้อมตากับครอบครัว ได้รู้จักชาวบ้านมากขึ้น เวลาพบปะข้างนอกหน่วยงานสามารถพูดคุยกันได้ ทำให้มีความสุขในชีวิตตอนนี้ค่ะ ดิฉันขอขอบคุณบริษัทโปรทาจำกัด ที่ได้ให้โอกาสในการจ้างงาน ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ